พระเจ้าช่วยไม่น่า เชื่อว่าชีวิตจะเร่งรีบขนาดนี้นะคะ เร่งรีบคือเร่งรีบนะคะ กลับมาถึงบ้านก็จัดการค่ะ ทำคลิปเปิดตัวเสร็จแล้วก็ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ไปทำหน้าที่แม่นะคะ วันนี้เพชรก็จะมา จอดค่ะ นี่คือ bensinstasjon หรือว่าที่ปั๊มน้ำมันนั่นเองค่ะ ก็ซื้ออาหารกาแฟ เครื่องดื่มและก็ของต่างๆนะคะ เรียกว่าปั๊มน้ำมันที่ครบครันครบถ้วนทุกอย่างค่ะ มีทั้งร้านอาหาร คาเฟ่แล้วก็ เครื่องดื่มค่ะ เพชรก็ไม่ได้ลงไปที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่า ต้องนั่งรอในรถบอกได้ว่าถ้าไปแล้วจะซื้อของหลายอย่าง เพื่อความประหยัดค่ะ เราไม่ไปดีกว่า ส่งสามีไปค่ะ ซื้อเท่าที่เราต้องการค่ะ นี่คือ ข้อมูลหรือว่าเคล็ดลับในการประหยัดค่ะ ถ้าเราไม่เห็นไม่เจอเราก็จะไม่ใช้จ่ายค่ะ โอเคค่ะ พอออกจากร้านปั๊มน้ำมันข้างบ้านเสร็จแล้วเราก็ขับตรงมาค่ะ มาอีกทางหนึ่งเป็นถิ่นคนรวยนะคะ ฝั่งนี้เป็นถิ่นคนรวยค่ะ ทางตะวันตกนั่นเองค่ะ เพชรก็มาดูลูกชายแข่งค่ะ ช่วงนี้โคโรนาหายไปการแข่งขันก็จะมีขึ้นทุกอาทิตย์นะคะ ก็เรียกได้ว่า เป็นเกมแรกค่ะที่ลูกชาย เล่นได้ไม่เยอะก็คือเล่นทุกๆ15นาทีเปลี่ยนตัว เพราะว่าเขา เกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ คือ หมอสั่งห้าม
Kom igjen, MS, kom igjen.
ออกกำลังกายเยอะหรือว่าเล่นฟุตบอลเยอะต้องงดค่ะ จากที่เขาเคยเล่น ทุกวัน ตอนนี้ก็เหลือแค่ซ้อมให้ทีมหลักๆเท่านั้นค่ะ แต่ทีมตัวเองก็คือไม่ได้ซ้อมให้นะคะ แต่จะซ้อมให้ทีมใหญ่ค่ะ โอเคค่ะ มาดูบรรยากาศกันค่ะ ดูข้างสนามนะคะ
Å, bra Tobi!
หิมะยังไม่ละลายค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่เขากวาดหิมะไปนะคะ ไว้กองกันเห็นขาวๆฝั่งโน้นใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ
Bra!
ถึงแม้ว่าแดดออกแต่บรรยากาศก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะคะ ก็เรียกได้ว่า ในการ เชียร์บอลก็สนุกสนานเช่นเคยค่ะ
Kom igjen, Willy!
ก็ทั้งสอง
Bra, Oliver!
เกมหรือว่าทั้งสองทีมก็คือชนะค่ะ ก็เฉียดฉิวค่ะ จากที่3-2 2-3 ผลัดกันมาในที่สุดก็ทีมลูกชายเอาชนะไปได้4-3ค่ะ แบบว่าเสียงเฮฮา สุดๆค่ะ หลังจากที่ ลูกแข่งเสร็จนะคะ แม่ก็มาทำหน้าที่ค่ะ บรรยากาศของตัวเองไม่ใช่ฟิตหุ่นนั่นเองค่ะ เพื่อ ว่าที่จะเอา กางเกงตัวเก่าให้กลับมาใส่เหมือนเดิม ไม่อยากซื้อกางเกงตัวใหม่ค่ะ เลยต้องออกกำลังกายหนักค่ะ อีกอย่างหนึ่งต้อนรับเกสรค่ะ เกสรมาแล้วอาการหรือว่า สภาพของเพชรก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือการเจ็บป่วยจะบ่อยขึ้นค่ะ ปีนี้ค่ะป่วยไปแล้ว2ครั้งจากโคโรนาแล้วก็ไข้หวัดค่ะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ เลยหยุดออกกำลังกายไปประมาณ1เดือนค่ะ
ไปยิมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สดชื่นนะคะ หลังจากที่ เฝ้าสนามมา 5 ชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่เช้าหนาวมาก เพราะว่าทางฝั่งโน้นนะคะ ลมค่ะ วันนี้มีลมค่ะ แดดดีก็จริง แต่ว่ามีลมนะคะ ดังนั้นเราก็เลย เพชรก็ใส่เสื้อไม่พอค่ะ หมายถึงไม่มีที่ใส่ตรงนี้นะคะ แต่ก็ <coughs> ยังพอทนได้ค่ะ แต่ยังมีหมวกแก๊ปอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ หลังจากที่ดูการแข่งขันแบบมันสุดๆค่ะ เสร็จแล้วก็สามีก็มาส่งเพชรที่ออกกำลังกายค่ะ ที่เล่นยิมนั่นเอง เพชรก็เล่นอยู่ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ก็เน้นส่วนล่างก็คือขาแล้วก็ ส่วนขาแล้วก็ส่วนสะโพกค่ะ เสร็จแล้วก็อาบน้ำ เข้าซาวน่าอบซาวน่าอยู่ประมาณ ไม่นานค่ะ อบประมาณครึ่งชั่วโมง 20 นาทีก็ว่าได้ ก็ออกมาค่ะ อาบน้ำแต่งตัวกลับบ้าน เพื่อที่จะไปต่อค่ะ วันนี้เรามีนัดกับเพื่อนๆกลุ่มฝรั่งนะคะ 4 คนทานข้าวที่ร้านอาหารค่ะ ทานก็ร้านไม่ไกลค่ะ ก็คือร้านที่ห้างบ้านเพชรนั่นเอง ตามจริงเพชรก็มีนัดกับกลุ่มเพื่อนคนไทยเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายกเลิกเขาค่ะ เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยใช่ไหมคะ กลับบ้านมาก็ตีหนึ่งแล้ว เสร็จแล้วตื่นเช้ามาไปเฝ้าลูกอีก ก็ วันนี้ก็ทำหน้าที่ค่ะ จัดการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้ทีมของลูกชาย ภารกิจสำหรับแม่ก็จบไปด้วยดี ตามต่อไปก็ภารกิจความสุขของตัวเองนะคะ เดี๋ยว ก็อีกเวลาไม่นานค่ะ ก็จะถึงเวลานัดแล้วเพชรกลับไปถึงก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตานิดหน่อย ให้พอดูดีอะไร อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะไปสังสรรค์กะว่าจะไม่ดึกค่ะกะว่าจะทาน แค่สลัดแล้วก็ดื่มน้ำองุ่นหรือว่าน้ำแอปเปิลนิดหน่อย ก็หวังว่าจะไม่ดึกนะคะ หวังว่าปกติก็จะ ตั้งเป้าไว้ว่าไม่ดึกค่ะ แต่สุดท้ายมันก็ดึกอยู่ได้ค่ะอยู่ดีค่ะ มาดูว่าอาหารจะน่าทานขนาดไหนนะคะ ที่ร้านอาหารค่ะ ดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง เพราะว่าเพชรเคยไป ตั้งนานแล้วค่ะ กับเพื่อนฝรั่ง คนเดิมนั่นแหละค่ะ ก่อนที่คริสต์มาสค่ะ ตอนนั้นเพชรทานสเต็กก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ตอนนี้ดูสภาพนะคะ โดยรอบก็คือ หิมะก็ละลายหมดเรียบร้อย แต่ก็ยังมีส่วนเหลืออยู่ อย่างเช่นตรงที่รื่นหิมะตรงนี้ ยังมีขาวๆอยู่นะคะ โอ้ ชื่นใจเมื่อแดดมาค่ะ พระเจ้าช่วยไม่น่า เชื่อว่าชีวิตจะเร่งรีบขนาดนี้นะคะ เร่งรีบคือเร่งรีบนะคะ กลับมาถึงบ้านก็จัดการค่ะ ทำคลิปเปิดตัวเสร็จแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยอะไรไปด้วยนะคะ หน้าไม่ต้องแต่งเยอะ มากมายเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็รีบไปค่ะ เพราะว่าสายนะคะ พี่ไทยสายนะคะ ใช้เวลาพี่ไทยตามเคย เพชรก็ใช้เวลา ในการสายประมาณ 20 นาทีค่ะ เพราะนัดกัน 5 โมงเย็น รีบโทรไปหาเพื่อน พวกฉันยังไม่ถึงก็บอกไง โอ้เขายังชั่วหน่อย เขาอยู่ข้างหน้า เขาจอดรถดื่มก่อน เพราะว่าเอาเครื่องดื่มเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ เขาดื่มก่อนเพื่อที่จะประหยัดในการดื่มในร้านค่ะ เพราะในร้านราคาแพง ส่วนเพชรไม่ต้องห่วงนะคะ เดียนดื่มไม่เยอะ เดียนดื่มไม่เยอะ มี ขีดจำกัดค่ะ เมาไม่ได้ เมาไม่ได้ แค่ดื่มพอเป็นพิธีเมาส์มอยหอยสังอะไรประมาณนี้การเข้าสังคมค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ขอหายใจสูดลมเข้าลึกๆก่อน หายใจเข้า หายใจออก แล้วเราก็จะไปลุยค่ะ เมาส์มอยภาษานอร์เวย์กันนะคะ ขำกิ้งขำกิ้งตามระเบียบ เรานัดกันที่จะไปเที่ยวเล่นสกีค่ะ แต่สุดท้ายก็ต้องยกเลิกค่ะ เพราะว่าโคโรนาค่ะ เพื่อนอีกคนก็เป็น เพชรก็เป็นเพิ่งหาย อีกคนก็เพิ่งเป็นเพิ่งหายค่ะ ดังนั้นหลายๆคนก็เลยบอกว่า เหนื่อยจากการใช้พลังในการทำลายโควิด-19 นะคะ เราก็เลยไม่มีแรง ดังนั้นพอมีโอกาส เราก็เลยนัดสังสรรค์กันค่ะ ดีหน่อยไม่ได้เข้าเมืองค่ะ เสียเวลา ก็เลยไม่ต้องใช้เวลามากมายในการสังสรรค์ โอเคค่ะ จะถึงร้านแล้วค่ะ จะถึงห้างแล้ว
ค่ะ ในที่สุดเพชรก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง นี่แหละค่ะ บรรยากาศของร้านอาหารค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ